ยังคงรณรงค์การต่อเนื่องทุกปีนะครับสำหรับวันยุติความรุนแรงต่อสตรีสากลนะครับท่ามกลางความรุนแรงที่ยังคงเกิดขึ้นทั่วมุมโลกครับซึ่งก็ทำให้องค์การระหว่างประเทศนั้นเริ่มหันมามองหาแนวทางที่จะเดินหน้าลดอัตราความรุนแรงต่อสตรีทั้งตามเพศสภาพแล้วก็เพศกำเนิดอย่างไม่แบ่งแยกนะครับคุณ Saruntorn K วเวียงชัยไปติดตามบรรยากาศแล้วก็ข้อเสนอแนะมานำเสนอครับ
1 ใน 3 ของผู้หญิงทั่วโลกต่างเคยเผชิญความรุนแรงทั้งทางร่างกายและทางเพศ อาจฟังดูเป็นตัวเลขที่จะต้องจับตา แต่ยิ่งไปกว่านั้นคือผู้ที่ใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงเหล่านี้คือคนใกล้ชิด มากที่สุดถึงกว่า70%หมายรวมถึงบิดาหรือสามีของผู้หญิงเหล่านี้ด้วย แต่ความรุนแรงต่อสตรียังหมายรวมถึงการแบ่งแยกกีดกันด้วยเหตุผลจากเพศกำเนิด หรือกฎข้อบังคับต่างๆที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน ตั้งแต่บังคับแต่งงานตั้งแต่ยังไม่เข้าวัยเจริญพันธุ์ ไปจนถึงไม่มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาและสุขอนามัยที่ดี ซึ่งจะต้องใส่ใจไม่แพ้กัน
Violence against women is a severe violation of women's human rights,
ไม่ใช่แค่ออกมาพูดถึง
but it also represents a massive drain of who receives it,
แต่ต้องลงมือทำเพื่อยุติ ความรุนแรงต่อสตรี
but also as a cost to public,
คือสิ่งที่ผู้อำนวยการองค์กรที่ ทำงานด้านสตรีของสหประชาชาติ
cost to the governments, but also to society that requires much more intensive look.
ย้ำความสำคัญ การที่หลายประเทศในอาเซียนเริ่มมีประเด็นเพื่อต่อต้านความรุนแรงต่อสตรีในแผนปฏิบัติการแห่งชาติ คือสิ่งที่มีวะมองว่าถือเป็นสัญญาณที่ดี
We, as a caucus by ourselves, we organize and engage in advocacies towards in the ASEAN human rights mechanism and in its various bodies and forums,
หนึ่งในสมาชิกเครือ
such as
ข่ายเพื่อสิทธิมนุษยชนของผู้
the ASEAN People's Forum,
หลากหลายทางเพศจากสิงคโปร์ก็เน้นย้ำความสำคัญถึงความร่วมมือระหว่างประเทศในอาเซียนและนานาชาติในเวทีโลก
the ASEAN Civil Society Forum.
เพื่อให้ประเด็นการยุติความรุนแรงต่อสตรีอย่างไม่แบ่งแยกสำเร็จผลในทางปฏิบัติมากขึ้น กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติหรือ UNFPA สำรวจอาเซียน 5 ประเทศ คือกัมพูชา ลาว ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และไทย พบว่าผู้หญิงยังต้องเผชิญความรุนแรงไม่น้อย หลายประเทศเพิ่งเผชิญกับความรุนแรงทั้งทางร่างกายและทางเพศ 1 ปีก่อนหน้านี้เกินครึ่ง องค์การสหประชาชาติจึงตัดสินใจบรรจุเรื่องความเท่าเทียมระหว่างเพศเอาไว้ เป็นหนึ่งใน 17 วาระสำคัญของเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือ SDG 2025 ล่าสุดด้วย Saruntorn K วเวียงชัย ไทย PBS รายงาน